บรรยากาศสวนหน่อไม้นะครับ บ่แม่นหน่อไม้ป่าเด้อพี่น้อง เป็นหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ แล้วเขาเจ้าก็ตัดต้นสูงๆใหญ่ๆมันลงแล้วก็สิแตกหน่อขึ้นใหม่ ช่วงฝนตกดุๆก็สิมีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆขึ้น อันสูงๆพู้นเราก็สิปล่อยให้เพิ่นใหญ่นะครับ ไอ้ตัวใหญ่ๆลำสั้นๆเตี้ยๆเราก็เอาไปเฮ็ดอาหารกินได้ ต้มจืดห่อหมกแกงหน่อไม้แกงใส่เห็ดก็ได้นะครับ บรรยากาศเย็นสบายก่อนพระอาทิตย์ตกดิน สวัสดีพี่น้อง <laughs> ของแผ่นดินอีสาน
สวัสดีครับ มาพบกับช่อง KhunNew Lifestyle นะครับ วันนี้พวกเราพากันมาหาหน่อไม้นะครับ ป่านี้จะเป็นหน่อไม้ที่เขาปลูกไว้นะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนหลาย ๆ คนเลยครับ นอกจากเราสองคนแล้วก็ยังมีพี่นีเหมือนเดิมพี่ต๋องโยแล้วก็พี่อ้นนะครับ วันนี้เรามาหลายคนหน่อยนะครับเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะหาหน่อไม้ได้เยอะหรือเปล่านะครับ
สวัสดีครับ
ไปกันเลยครับ
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเจ้าของนะครับ พอดีพี่เจ้าของที่น่าจะดูคลิปนิวอยู่ ก็ขออนุญาตเก็บหน่อไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวันนี้ว่าจะมีหน่อให้เราเก็บหรือบ่ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ว้า นี่
หน่อไม้กำลังสิไงบ่แม่นหน่อไม้ป่าครับ
นี่ เบิ่งว่ะ
หน่อไม้สวนปลูกไว้
ว้าด วุนิ้ว
ถืกฝนใหม่ๆอีกจัก 4-5 มื้อก็น่าสิใหญ่
แม่ เบิ่งนะ โอ้คือออกหลายแท้ก่อนนี่20 นอได้ไหม
เดี๋ยวต้องรอฝนตกอีกจักรอบหนึ่งครับ
อีก3 มือนะ
เห็นไหม โอ้
บ่รู้ อัน
ถอยไงล่ะ
ที่มาก่อนหน้านี้อยู่ไส
ว่าท่านได้เบิ่งซ้ำได้แล้ว <laughs> ที่หาเนาะ น้องหน่อไม้ มื้อนี้นิวบ่ได้เป็นคนสับเด้อ ให้เขาเจ้าเป็นคนซอย
มันหน่อยพอโย่ว่า
อ๋อ
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการหาหน่อไม้นะฮะ
บ้านเรา
<laughs>
มันมีอยู่มันแห่งเป็นตะเตาเนี่ย
แต่เจ้าเอาไว้เมื่อหลังที่นี่
เอาไว้ ให้มันใหญ่
คอยมาหาอีกกิน
แม่นครับ
เนี่ยมันกำลังเป็นลายอยู่
เรื่อยๆ
ฝน หลังจากฝนที่ตกแล้ว
เนี่ยฝนไปสิเห็นจะออกดี
กำลังเป็นตาเตากำลังสิขึ้น
มันเป็นลายอยู่มันแห้งมันยังเป็นเหมือน
หน่อนี้ยาวแล้วน่าสิเอาได้อยู่
หมอนขันสิเอาซ้ำหนีตัวปุ่นก็มี
บ่ เอาไว้ก่อนก็ได้เนาะรอฝนลงอีกรอบหนึ่งก่อนจั่งมาเอาไปกินนะ
เอาไว้หันละ เอาไว้มันอีกจัก
อู้
ไม่ใช่นะ
หักเอา เฮ้ยบักงามเลย
หลอดพ้นสายตาผู้เฒ่า เอา
เอามาเฮ็ดให้แหน่
ตัดเอาเลยมีเอาบ่มีมีดยาวๆนะ
อันนี้ นี่เสียมน้ำผิดสองนั่นเด้
อันบริเวณเนี่ยจะเป็น ต้น บักกอกน้ำหรือภาษาอีสานผมสิเอิ้นบักแซวนะครับ ที่เพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นเฮ็ดชิงช้าไว้ท่านั่งเล่น แต่ตอนนี้มันก็สิรกๆไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ ต้นบักแซว เดี๋ยวถ้ารอช่วงที่มันเป็นดอกเป็นหน่วย เดี๋ยวสิมาลองเก็บไปกินไปดองอีกเทื่อหนึ่งครับ บรรยากาศดีดีครับ มีชิงช้าพร้อม อิหยัง อ้ายอยู่ไกลๆก็มีคนแซว
จำสิค่ะ
ส่วนหมู่นะฮะออกจากเมืองเข้าทุ่ง ด้วยสภาพ โควิดเราก็ต้องหาเลาะป่าหากินของกินนะครับพี่น้อง ครับไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายบ่หลาย
เออหมด ปาด
ดึงแรง
มดแดง
ใบก็จะเห็นหัวเนาะ
<laughs> ป๊าด ว่าแม่นถืออันลำไม้ไผ่ว่าแม่นหน่อไม้
อันนี้ บ่แม่นหน่อไม้แล้ว
ลำไม้
ต้องเอาไปจักตอกละแบบ
<laughs>
ทีนี้เขาเป็นระบบก่อน ไหนพี่
เห็นบ่
ข้างกลางข้างในพู้น
คือบ่เห็นว่ะ
เด้นะ
นั่นนะ
อืม
ป๊าด ใส่
สองหน่อ
ป๊าด เป็นสายตาผู้เฒ่า
มีไงกันนะ
ใส่อยู่ใส่
ไม่ถึง
เออ นะ
จำนี่บ่
มันแก่บ่เนี่ย
เพียงนี่บ่หรือเพียงนี่
เออ
มีแต่บ่ข้าวบ่เขา
แล้วเราต้องหามีดแหลมๆ อืม อ๋อ มันเป็นหน่อไปป่าเด้อพี่น้อง หน่อไม้สวน โอ๊ยย้อนถือหัวกัน แผนกมุดก่อหน่อไม้ก็มี
เบิดไปทีนี้
เอาสองหน่อนั่นบ่
ยังอยู่บ่
อันสูงๆบ่ได้เอาเอาแล้วบ่
นี่เด้
อ๋อเอามาแล้ว
เห็นกันน้อยหน่อย
มุดก็หลายหลาย ระวังมือเด้อ
หมดกัด
หลังจากว่าสิมาเอาหน่อสองหน่อเด้อพี่น้องไปไว้สะต้มจืด พู้นแหล้ว
หลายก็รอบแรก
มีแต่นองงามๆครับโอ้ยพี่น้อง
หลายก็หน่อสองหน่อ
สะอ่อนหลาย บ่ต้องไปหาอีสานดอก ชลบุรีก็มีหน่อไม้ให้หา
ช่วงนี้เข้าป่าบ่ได้ต้องเข้าสวนเอา
โควิด ทุกอย่างต้องประหยัด
ว้าว เบิ่งหน่อนี่ สูงกว่าพี่นี่เลยว่ะ
ข้อยก็หักมาในกอเดียวเด้นี่
คนหาเก่งที่สุด
<laughs> หน่อย
ตัวนี้หน่อยมุดเข้ากอไผ่บ่เห็นฮอดโต
พอเลยนะนะแท้ๆนะนะ
ไปอีกแล้ว
สับหน่อไม้พร้อมแกง
เออ
เมื่อหอดก็ต้มแกงเลย
ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้เดะเนาะนี่
ได้
หูฟังให้พี่หน่อยสิตัวนั้น
หูฟัง
เออ
คันมันหลายๆเจ้าก็ไปเฮ็ดก็ได้ตัวนี้
อืม บ่ค่อยมักกินอันของดองปานใด
โยนโยนนี่คือใส่หัวคือแดง
เราแกงสดๆอั่นเราต้มไว้แล้วเราก็เอามาอันก็ได้
เอ้ยพร้อมเลยพร้อมแกงแล้วเด้อนี่
เออ เออ
พร้อมแกงเลยค่ะ
ช่องอะไรคะ
ท่านั่ง
ช่องอะไรคะ
ช่อง KhunNew Lifestyle เบิ่งท่าเขาเจ้านั่งปอก
เอาเลย
เดี๋ยวสิเข้าไปติดตาม
หน่อไม้
กด
ฝากกดไลค์กดแชร์
Subscribe บ่
กดไลก์กดแชร์ว่าติ
กด Subscribe กด Subscribe
กดกระดิ่งนำพร้อมเลยเนาะ
แม่น <laughs> หลังจากได้หน่อไม้แล้วเราสิมาเก็บย่านางนะพี่น้อง แค่ย่านางอยู่ข้างทาง จะใส่แกงหน่อไม้ งามงาม หน บักลึกแล้ว
เกี่ยวเหรอ
อืมพู้นน่ะ
ถ้ามีงูเลยสิเข้าไปหยัง
จักแม่นงูไหมอิหยัง ป๊าด พี่ มีแต่ใบใหญ่ๆ
เอาล่ะ
ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ ให้เป็นเครือตดหมาบ่ ไอ้ตัวมันเหม็นๆ ป๊าด คือบุกคักแท้วะ